สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะพาไปเที่ยวแถวย่านเจริญกรุงนะคะ ตรงเมื่อกี้ก็คือเป็นที่เก็บ เกี่ยวกับราชทัณฑ์นะคะ แต่ก็มองดูข้างในแล้วก็เหมือนกับว่าเขาคงจะเอาออกไปเก็บที่อื่นแล้วอะค่ะ ต่อไปก็จะเป็นเรือนจำนะคะ อันนี้ถ่ายภายนอกค่ะ มุมนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะคะ บรรยากาศแถวนี้ก็แบบเงียบมาก ถ้าเป็นตอนคืนก็น่ากลัวค่ะ ติดกับเรือนจำก็จะเป็นสวนนะคะ สวนรมณีนาถ ไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่า วันที่ไปก็มีการแข่งขันกีฬากันด้วยค่ะ บรรยากาศภายในสวนก็ร่มรื่นดีนะคะ เงียบสงบ เหมาะแก่การออกกำลังกายตอนเย็นๆนะคะ ตรงนี้คือด้านหลังสวนรมณีนาถค่ะ ก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยพลุกพล่านเท่าไหร่เนาะ เราสามารถเดินไปจนถึงสถานีสามยอดได้เลยค่ะ บริเวณด้านหน้าสถานีรถก็ค่อนข้างที่จะติดนะคะ